สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ ASUS ProArt PA32UCDM นี่คือหน้าจอความละเอียด 4K HDR ขนาด 32 นิ้ว ตัวหัวจากทาง ASUS สรุปสเปคคร่าวๆของตัวนี้ให้ฟังกันก่อนนะสำหรับเรื่องของขอบเขตสีเนี่ยก็หายห่วงได้เลย 99% DCI P3 100% sRGB แล้วก็มาพร้อมกับ refresh rate สูงถึง 240 Hz แล้วตัวนี้จุดเด่นเลยก็คือเขาใช้ panel เป็นแบบ QD OLED ซึ่งเวลาที่แสดงผลสีดำเนี่ยมันก็จะดำมืดไปจริงๆ ให้ contrast จัดเต็มแล้วก็สีสันสดมาก ผมอยากให้ทุกคนได้ลองดูสีแล้วก็ contrast ของหน้าจอตัวนี้นะครับว่ามันแจ่มขนาดไหน คลิปนี้ก็เลยถ่ายทำด้วยระบบ HDR นะ ใครที่มีอุปกรณ์ที่รองรับ HDR เนี่ยก็ลองเปิดดูได้ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมกันครับ ก่อนอื่นต้องมาพูดถึงเรื่องของดีไซน์สำหรับตัว ProArt PA32UCDM กันก่อน ตัวนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่จากทาง ASUS นะครับ ตัวนี้ใช้ดีไซน์แบบนี้รุ่นแรก ผมว่าสวยเลยนะ หน้าจอตัวนี้ตอนมาก็จะมี 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นตัว panel แล้วก็ตัวขาตั้ง แต่ว่าใครจะยึดกับแขนจับจอก็ได้นะครับ ตัวนี้รองรับ VESA Mount 100x100 มิลลิเมตรแต่ต้องเป็นแขนจับจอที่แข็งแรงพอสมควรนะ ตัว panel อย่างเดียวหนัก 6.5 กิโลกรัม แล้วก็ถ้ารวมฐานด้วยเนี่ยจะเป็น 10 กิโลกรัมสำหรับตัว panel นะครับ จุดที่บางที่สุดเนี่ยก็จะมีความบางอยู่ที่ 8 มิลลิเมตร ส่วนด้านล่างนะครับที่ยื่นลงมาเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งของตัว Light Sensor Proximity Sensor แล้วก็ไฟ LED แสดงสถานะ ส่วนด้านหลังในตำแหน่งนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม power ปุ่มคันโยก 5 ทิศทางแล้วก็ปุ่มเมนู ส่วนด้านล่างก็จะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อ ด้านหนึ่งก็จะเป็นช่องตัวล็อกกันขโมย Kensington Lock แล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็นปลั๊กไฟ AC ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นช่องเชื่อมต่อสัญญาณต่างๆ ช่องแรกก็จะเป็น HDMI 2.1 ถัดมาก็จะเป็นช่อง Thunderbolt Out สำหรับการต่อจอ Daisy Chain หรือว่าต่ออุปกรณ์ USB อันอื่นเข้าที่หน้าจอก็ได้เช่นกัน แล้วก็จะเป็น Thunderbolt In สำหรับการเชื่อมต่อสัญญาณภาพ และสามารถจ่ายไฟ Power Delivery ชาร์จโน้ตบุ๊กได้ถึง 96 วัตต์ แล้วก็จะเป็น USB 3.2 Gen 2 speed 10 Gigabit จำนวน 2 ช่อง มีเป็น Type A 1 ช่อง แล้วก็ Type C 1 ช่อง เสียดายนิดนึงนะครับว่าเขาไม่ได้ให้ช่อง Full Size Display Port มา แล้วก็ไม่มีช่องสัญญาณเสียงอนาล็อกออกหรือว่าช่อง 3.5 มิล out นะครับ แต่ว่าตัวนี้มีลำโพงในตัว เสียงเป็นยังไงเดี๋ยวทดสอบให้ดูท้ายคลิป ส่วนสายสัญญาณที่ให้มากับมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสายไฟ AC สาย USB-C Thunderbolt 4 ความยาว 1.5 เมตร สาย HDMI Ultra High Speed ความยาว 1.8 เมตร แล้วก็สาย USB-A ไป USB-C Upstream สายนี้สำหรับใครที่ต่อภาพผ่าน HDMI แล้วอยากใช้ฮับของหน้าจอ ก็ใช้สายตัวนี้ในการเชื่อมต่อที่ช่อง Thunderbolt In ได้ ส่วนเอกสารคู่มือที่ให้มานะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานแบบง่าย ใบรับประกัน การ์ดต้อนรับ แล้วก็จะเป็นใบรับรองนะครับว่าหน้าจอตัวนี้ได้ทำการ calibrate มาจากโรงงานแล้ว สำหรับการปรับหน้าจอนะครับสำหรับคนที่ใช้ขาตั้งเดิมๆที่มาจากโรงงาน ตัวนี้ก็สามารถปรับความสูงขึ้นลงได้ เงยหน้าจอขึ้นแล้วก็สามารถก้มลงได้ แล้วก็สามารถหมุน 90 องศาให้หน้าจอเป็นแนวตั้งได้ แต่ว่าตัวนี้จะไม่สามารถบิดหน้าจอไปทางซ้ายหรือทางขวาได้นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนมุมมองซ้ายขวาเนี่ยก็คือต้องหมุนทั้งฐาน ต่อไปก็จะเป็นข้อมูลในส่วนของ Panel นะ ตัวนี้ Panel ก็ 4K ครับ 32 นิ้ว แต่ถ้าเอาตามสเปคแบบเป๊ะๆนะ ก็จะอยู่ที่ 31.5 นิ้ว 140 ppi เทคโนโลยีเป็น Quantum Dot OLED ของทาง Samsung หน้าจอของรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็น Panel ตัวเดียวกับที่ใช้ในซีรีส์ Gaming รุ่น PG32UCDM ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะ ชื่อรุ่นเนี่ยก็คือคล้ายกันเลย รุ่น Gaming จะขึ้นต้นด้วย PG ส่วนรุ่น ProArt ขึ้นต้นด้วย PA ถึงแม้ 2 รุ่นนี้จะใช้ Panel ตัวเดียวกัน แต่เขาก็ออกแบบมาให้ใช้งานคนละวัตถุประสงค์กัน แล้วก็ซอฟต์แวร์ก็จะต่างกันครับ สำหรับ coating ของหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอแบบเงา แต่ว่าเงาเนี่ยก็คือซับแสงได้ค่อนข้างดีนะ แสงสะท้อนที่ออกมาเนี่ยก็คือน้อยมาก แต่อย่างไรก็ตามผมก็ไม่แนะนำให้ใช้หน้าจอตัวนี้ในสภาวะที่มีแสงส่องโดยตรง เพราะว่าตามธรรมชาติของหน้าจอแบบ Quantum Dot OLED ถ้าโดนแสงส่องแบบตรงๆเนี่ยตัวจอมันจะเกิดการเรืองแสงขึ้นนะครับ จากเดิมที่เป็นสีดำสนิท พอโดนแสงส่องเนี่ยมันจะออกเทาๆนะครับ แล้วก็ม่วงนิดหน่อย ส่วนสำหรับเรื่องมุมมองในการแสดงผล ก็ต้องบอกว่า Quantum Dot OLED เนี่ยมันก็เยี่ยมยอดมากๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะมองจากทางซ้ายทางขวามองจากด้านล่าง ทุกมุมมองนะครับก็ยังได้ภาพที่สวยสดงดงาม สีไม่ซีด สีไม่เพี้ยน อันนี้แจ่มจริงครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของขอบเขตสีหรือว่าตัว Color Gamut สเปคในเว็บก็เคลมมา sRGB 100% แล้วก็ DCI P3 ได้ 99% ผมลองวัดดูเองก็ไม่หนีจากสเปคนะครับ sRGB ได้ 99.9% P3 ได้ 97.2% แล้วก็ Rec 2020 นะครับ 79.7% ส่วนเรื่องความถูกต้องของสีตัวนี้ก็มี Factory Calibration นะครับ Calibrate หน้าจอมาจากโรงงานให้เรียบร้อย โดยที่เขา Calibrate มานะครับ ก็จะอยู่ในโปรไฟล์ sRGB Adobe RGB แล้วก็ DCI P3 ซึ่งได้ค่า Delta E ประมาณ 0.6 ถึง 0.8 ก็เรียกได้ว่าโอเคมากๆสำหรับการใช้งานแล้ว แต่ยังไงถ้าใครซีเรียสเรื่องสีเนี่ยผมก็แนะนำให้มา Calibrate อีกครั้งนะครับ เพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยค่าความถูกต้องมันก็จะลดลง ผมก็ลอง calibrate ใหม่นะครับ ที่ Rec 709 เนี่ยได้ average Delta E อยู่ที่ 0.3 แล้วก็ P3 นะครับได้เฉลี่ยอยู่ที่ 0.8 ต่อไปมาดูในมาตรฐานของ HDR บ้างว่าหน้าจอ ASUS ProArt PA32UCDM ตัวนี้จะทำได้ดีขนาดไหน ก่อนอื่นผมขออธิบายคอนเซปต์คร่าวๆของ HDR นะครับว่ามันต่างจาก SDR ยังไง ผมเปรียบเทียบภาพให้ดู 2 ภาพนะครับระหว่าง SDR กับ HDR ถ้าใครใช้หน้าจอแบบ HDR เนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างได้ทันทีนะครับว่าฝั่ง HDR เนี่ยจะสว่างกว่าแล้วก็สีสดกว่า ซึ่งนั่นแหละครับคือคุณสมบัติหลักของมาตรฐาน HDR ความแตกต่างทางเทคนิคนะครับที่ทำให้ HDR เนี่ยสามารถเก็บแสงแล้วก็เก็บสีได้มากกว่า เพราะว่า HDR เนี่ยใช้ Color Gamut เป็น Rec 2020 นะครับ ซึ่งสามารถเก็บสีที่ตามนุษย์เนี่ยสามารถมองเห็นได้อยู่ที่ประมาณ 45%ส่วนมาตรฐาน HDR จะใช้ขอบเขตสี Rec 709 ซึ่งจะเก็บสีได้ตามที่ตามนุษย์มองเห็นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 35%แล้วก็ความสว่างในการทำไฟล์ HDR เนี่ยก็จะ Mastering อยู่ที่ความสว่างประมาณ 100 nits ส่วนมาตรฐาน HDR ก็จะ Mastering อยู่ที่ประมาณ 1,000 จนถึง 4,000 nits แต่เทคโนโลยีนี้ก็ Future Proof นะครับเผื่ออนาคตไว้รองรับจนถึง 10,000 nits เลย ซึ่งในปัจจุบันยังไม่มีจอภาพตัวไหนนะครับที่ทำได้ขนาดนั้น โดย Peak Brightness ของตัว ASUS PA32UCDM นะครับก็จะอยู่ที่ 1,000 nits ซึ่งก็ทำได้ประมาณนั้นจริงๆ แต่เนื่องจากว่าเป็นจอ HDR ในราคาเท่านี้นะครับ มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ คือมันไม่สามารถแสดงผลสีขาว 1,000 nits ได้พร้อมกันทั้งหน้าจอ ดังนั้นแล้วยิ่งมีสัดส่วนของพื้นที่ที่เป็นสีขาวเยอะเนี่ย ความสว่างมันก็จะ drop ไปนะครับ โดยสำหรับตัวนี้ที่ 1%ทำได้ 1,000 nits ที่ 4%ทำได้ 860 nits แล้วก็ที่ 100%นะครับ จะสามารถ sustain ได้ที่ 250 nits ซึ่งถ้าใครไม่อยากให้แสงมันวูบวาบแบบนี้เนี่ย สามารถมาเปิดฟังก์ชัน Uniform Brightness ได้ ซึ่งก็จะเป็นการ cap ความสว่างของหน้าจอนะครับให้สูงสุดอยู่ที่ 250 nit 250 nit ก็จะเป็นความสว่างสูงสุดในโหมด HDR เช่นกันนะครับสำหรับ panel ของ ProArt PA32UCDM ก็ได้รับมาตรฐาน VESA Certified Display HDR 400 2 Black ส่วน HDR Format ที่รองรับนะครับก็จะเป็น HDR PQ มีให้เลือก Color Gamut เป็น P3 แล้วก็ BT 2020 แล้วก็ HLG ก็มีให้เลือกเหมือนกันทั้ง BT 2020 แล้วก็ P3 แล้วก็จะมีตัว Dolby Vision นะครับ แต่อันนี้ก็ต้องต่อกับซอสที่รองรับด้วย แล้วก็ในส่วนของ HDR PQ เราสามารถกำหนดพฤติกรรมของหน้าจอได้ ว่าจะให้หน้าจอเนี่ยแสดงผลยังไง ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์ HDR ที่มาเนี่ยสว่างเกินกว่าความสามารถของตัวหน้าจอตัวนี้ PQ Clip ก็คือว่าหน้าจอเนี่ยก็จะรักษาความสว่างตาม EOTF curve ของ HDR PQ ตรงไหนที่สว่างเกินไม่สามารถแสดงผลได้ก็จะขาวโพลนสูญเสียรายละเอียดไป PQ Optimize โหมดนี้ตัวจอก็พยายามรักษาความสว่างให้อยู่ในตัว EOTF curve มาตรฐาน แต่ว่าตรงไหนที่คลิปเนี่ยก็จะมีการลดความสว่างลงมาไม่ให้ over PQ Basic อันนี้ก็จะเป็นการลดความสว่างทางภาพหรือว่าการ normalize นะครับ ให้คอนเทนต์ที่แสดงผลเนี่ยไม่มีการ over ทั้ง 3 โหมดนี้ก็แล้วแต่จุดประสงค์การใช้งาน แต่ว่าถ้าอยากจะได้ความสว่างที่ถูกต้อง ตามที่ผู้กำกับหนังหรือว่าคนที่ผลิตคอนเทนต์เนี่ยเขาตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้น ก็ต้องเลือกเป็นโหมด PQ Clip ครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ motion นะครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยก็รองรับ refresh rate สูงสุดที่ 240 Hz และรองรับ variable refresh rate AMD FreeSync Premium Pro ในส่วนของการตั้งค่า refresh rate เนี่ยจะอยู่ในเมนูที่ชื่อว่า rapid rendering นะครับ เออ ก็ตั้งชื่อแปลกดีนะ ผมก็หาตั้งนานว่ามันคืออะไร สำหรับ motion blur ก็ต้องบอกว่าหน้าจอ OLED เนี่ยก็มี motion blur ที่น้อยมากๆอยู่แล้ว ตามสเปคของตัวนี้เนี่ยมี G2G response time อยู่ที่ 0.1 millisec เท่านั้น ผมลองทดสอบ test UFO ดูนะครับ ก็ตัวนี้ไม่เห็น motion blur เลย ถึงแม้หน้าจอตัวนี้จะออกแบบมาสำหรับสายทำงาน แต่ถ้าเอามาเล่นเกมเนี่ยก็แจ่มไม่น้อยครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของซอฟต์แวร์ที่ใช้คู่กับตัวหน้าจอตัวนี้ โปรแกรมแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า ASUS Display Widget Center โปรแกรมนี้นะครับสำหรับการปรับโหมดการแสดงผล ปรับสี และการปรับความสว่างของหน้าจอ และอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า ProArt Calibration ตัวนี้ก็ตามชื่อเลยครับ เอาไว้สำหรับการ calibrate หน้าจอ โดยเราสามารถ calibrate ตาม preset ที่เขาตั้งเอาไว้ได้นะครับ หรือว่าจะสร้าง preset ตามความต้องการของเราก็สามารถทำได้เช่นกัน มีให้เซฟทั้งหมด 3 preset ใน preset เราก็สามารถเลือก Color Gamut ที่ต้องการ เลือก EOTF Function เลือกความสว่าง เลือก White Point ที่ต้องการ เสร็จแล้วก็ใช้ตัว Colorimeter ที่โปรแกรมรองรับเนี่ยในการ Calibrate หลังจาก Calibrate เสร็จตัวโปรแกรมก็จะโชว์ report ออกมา หลังจากนั้นข้อมูลที่ได้จากการ Calibrate เนี่ยก็จะถูกเซฟเข้าไปในโปรไฟล์ของหน้าจอ แล้วก็สามารถตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ให้ตรงตามกับที่เราตั้งไว้ได้ ก็ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ที่อำนวยความสะดวกต่อผู้ใช้งานพอสมควรนะ Calibrate ง่ายแล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อซอฟต์แวร์เพิ่ม ส่วนใครที่เป็นสายโปรนะครับ หน้าจอตัวนี้รองรับ Calman Ready สามารถใช้ AutoCal ในการทำ Hardware Calibration แล้วก็ลงตัว 3D LUT ไปที่หน้าจอได้เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ OSD แล้วก็ฟีเจอร์อื่นๆของหน้าจอตัวนี้ เมนูแรกก็จะเป็นการเลือก Preset Preset ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีตามนี้เลย แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราสามารถทำ Preset เป็น User Mode ใส่เข้าไปได้ 3 Preset แล้วก็จะเป็นการปรับสีปรับความสว่างต่างๆ ซึ่งสำหรับการปรับความสว่างของหน้าจอตัวนี้เนี่ยก็แปลกๆหน่อยนะครับ มันจะเป็นค่าตั้งแต่ 0 จนถึง 400 ที่ 100 เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 100 nit นะครับ หรือว่าแล้วแต่โหมด ส่วนที่ 400 เนี่ยก็คือจะเป็นความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 250 nit ในเมนู Image ก็จะมีการปรับ Sharpness การตั้ง Limit Input Range แล้วก็การเปิดการตัดแสงสีฟ้าหรือว่า Blue Light Filter แล้วก็จะเป็นการทำ Picture in Picture ฟีเจอร์ Quick Fit Plus สำหรับการ Overlay อัตราส่วนแล้วก็ขนาดขึ้นบนที่หน้าจอสำหรับ Setting ทั่วไป HDR Preview เป็นการเปิดโหมดสี HDR ให้สามารถใช้งานได้ ในระบบ macOS เนี่ยพอเปิดใช้งาน HDR แล้วตัวจอมันสามารถ Auto Detect ได้เลย แต่ว่าในฝั่ง Windows เนี่ยผมต้องมาเปิด HDR Preview แล้วก็เลือก Color Mode เป็น HDR PQ ตัวระบบ HDR ถึงจะทำงานได้บน Windows นะครับ OSD Setup มีออปชันในการเปิดปิด DDC-CI ส่วน Auto Rotation เมื่อหมุนหน้าจอเป็น 90 องศา ตัวเมนูหน้าจอเนี่ยมันจะหมุนโดยอัตโนมัติ แต่ว่าคอนเทนต์บนหน้าจอไม่ได้หมุนด้วยนะ แล้วก็ฟีเจอร์ Light Sync สำหรับการปรับความสว่าง แล้วก็อุณหภูมิสีของหน้าจอโดยอัตโนมัติ โดยอ้างอิงจากเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหน้าของหน้าจอนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Screen Saver การถนอมหน้าจอ OLED ก็จะมีการเปิดใช้งาน Proximity Sensor ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ที่หน้าจอประมาณ 2 นาทีนะครับ ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะ dim แล้วก็ค่อยๆ ดับลง แล้วก็ถ้ากลับมาที่หน้าคอมตัวหน้าจอก็จะติดโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะมีในส่วนของข้อมูลหน้าจอ และการตั้งค่า shortcut ครับ เรื่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ผมอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่กับมอนิเตอร์ตัวนี้ อย่างแรกเลยก็คือไม่มีช่อง Audio Out 3.5 มิล ถึงแม้ว่าหน้าจอตัวนี้จะให้ลำโพงมา แต่ว่าลำโพงเนี่ยก็คงมีน้อยคนนะครับที่จะใช้ลำโพง Built-in เพราะว่าเสียงมันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะลองฟังกันสักหน่อยละกัน ส่วนเรื่องของเสียงพัดลมระบายความร้อน สื่อต่างชาติเนี่ยก็มีคอมเมนต์กันนะครับว่าตัวนี้พัดลมเสียงดัง แต่ปัญหานั้นน่าจะเกิดขึ้นกับแค่ซอฟต์แวร์เวอร์ชันเก่า เพราะว่าตัวที่ผมได้มาลองเนี่ยไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลยแม้แต่น้อย แต่ถ้าเปิดหน้าจอแสดงความสว่างประมาณกลางเนี่ยจะได้ยินเสียงความถี่สูงออกมาจาก power supply เสียงไม่ได้ดังมากครับ แต่ก็พอได้ยินอยู่ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ ProArt Calibration ถึงแม้ว่าโปรแกรมนี้นะครับจะใช้งานค่อนข้างง่าย แต่ที่ผมลองใช้งานกับ macOS เนี่ยก็เจอบั๊กอยู่หลายอย่าง และโปรแกรมมันก็ค่อนข้างช้านะครับ สุดท้ายก็มาสรุปกันนะครับสำหรับ ASUS ProArt PA32UCDM หน้าจอตัวนี้ก็สำหรับสายงานกราฟิกสาย filmmaker ที่อยากได้จอ Reference ดีๆ เอามาใช้งานสำหรับงาน HDR Rec 709 ตัวนี้เรียกว่าเหลือๆอยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันก็เหมาะสำหรับคนที่เริ่มทำคอนเทนต์ที่เป็น Wide Gamut หรือว่าตัว HDR ด้วยเช่นกัน ที่บอกว่าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยก็คือเป็นตัวเริ่มต้นในสายงาน HDR นะครับ เพราะว่า PA32UCDM เนี่ยราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ประมาณ 59,990 บาท ถ้าไปเทียบกับ Reference Monitor Grade Pro FSI XMP 310 ที่ใช้ Panel ตัวเดียวกับ PA32UCDM เป๊ะๆ ตัวนั้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ 400,000 กว่าบาท แล้วก็ถ้าเทียบกับของ Sony นะครับก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 500,000 กว่าบาท ด้วยราคานี้แต่ว่าความสามารถในการแสดงผลเนี่ยไม่ต่างอะไรกับตัว Reference Monitor ตัวละหลายแสน แถมรองรับ Hardware Calibration เหมือนกันทำให้ตัว ProArt PA32UCDM ตัวนี้เนี่ยได้รับผลตอบรับที่ดีจากเหล่า Colorist นะครับ หลายคนก็ซื้อกันไปแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่ในวงการ production แค่อยากจะซื้อมาดูหนังเล่นเกมเฉยๆ ผมก็ลองแล้วนะครับ ตัวนี้ก็อย่างแจ่ม เหมือนเดิมครับ รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ราคาล่าสุดเนี่ยสามารถดูได้จากในคำบรรยายเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ